เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมางานนี้ก็ยิ่งใหญ่มากที่เชียงรายค่ะท่านนายกรัฐมนตรีตั้งเป้าหมายการจัดงานมหกรรมศิลปะร่วมสมัยนานาชาติ
อ๋อ
Thailand Biennale Chiang Rai 2023 เป็นหมุดหมายใหม่ด้านศิลปะนำพาประเทศสู่การเป็นสังคมเศรษฐกิจสร้างสรรค์ค่ะ งานมหกรรมศิลปะร่วมสมัยนานาชาติ Thailand Biennale Chiang Rai 2023 ที่จังหวัดเชียงรายเปิดอย่างเป็นทางการแล้วนะคะเมื่อวันที่ 9 ธันวาคมที่ผ่านมา โดยมีศิลปินไทยและนานาประเทศ หน่วยงานภาครัฐเอกชนตลอดจนประชาชนในพื้นที่ และนักท่องเที่ยวร่วมงานจำนวนมาก โอกาสนี้ท่านนายกรัฐมนตรี นายเศรษฐาทวีสินท่านก็กล่าวนะคะว่า เป็นความภาคภูมิใจที่ประเทศไทยสามารถจัดงานศิลปะระดับโลกนำไปสู่การเป็นหมุดหมายด้านศิลปะร่วมสมัย ที่จะดึงดูดคนทั่วโลกค่ะ เข้ามาชมงานศิลปะในประเทศไทย สอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลในการสร้างความเข้มแข็งทางเศรษฐกิจ และการแข่งขันได้อย่างยั่งยืน
อืมใช่ครับแล้วก็มีรัฐมนตรีอีกท่านหนึ่งที่อยู่เคียงบ่าเคียงไหล่กับงานนี้มาโดยตลอดก็คือท่านรัฐมนตรีเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมนะคุณน้อยนะ
ค่ะ ค่ะ
ท่านบอกว่าการจัดงานตลอด5เดือนนะครับคาดการณ์ว่าจะมีนักท่องเที่ยวมาชมนิทรรศการเนี่ย น่าจะ มากกว่า5ล้านนะแล้วก็มีการเกิดการจ้างงานมากกว่า
8,000 อัตรา
8,000 อัตรา
ใช่นะคะ
แล้วก็ภาพรวมทางเศรษฐกิจก็รายได้หมุนเวียนก็ดีมากๆเลยนะคิดว่าอย่างนั้นนะเพราะว่ามันตั้ง5 เดือนนะคุณ
ใช่ ใช่เพราะว่าท่านบอกว่าจะส่งผลดีต่อภาพรวมทางเศรษฐกิจก่อให้เกิดรายได้หมุนเวียนในจังหวัดแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงภาคเหนือไม่น้อยกว่า
อืม ใช่
3,000 ล้านบาทนะคะทั้งนี้ได้จัดแผนประชาสัมพันธ์สถานที่จัดแสดงงานและสิ่งอำนวยความสะดวกแก่ผู้สนใจทั้งการจัดรถบริการนำชมมัคคุเทศก์นำชมกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวชมงานศิลปะการเปิดพื้นที่จัดแสดงผลงานในพาวิเลียน
ครับ
13 แห่งและบ้านศิลปิน 62 แห่งทั้งนี้การจัดงานจะเป็นการใช้มิติศิลปะสู่เศรษฐกิจสร้างสรรค์ค่ะเป็นการสร้างภาพลักษณ์ให้ประเทศไทยรักษาการเป็นหมุดหมายสำคัญ นะคะของการจัดแสดงศิลปะนานาชาติในระดับโลกของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และเป็นแรงบันดาลใจให้ศิลปินรุ่นใหม่สามารถต่อยอดให้เกิดผลตอบแทนในทางเศรษฐกิจต่อไปด้วยค่ะ